ป้องกันคนหักหลังทนายเดชาบอกนะคะแคล้วคลาดปลอดภัย นะคะขอบพระคุณมากเดี๋ยว FC หนูฝากไปให้พี่เดชาด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้พี่เดชา1องค์ต้องมีกระเป๋าเล็กๆทนายเดชาบอกว่ากันเพื่อนหักหลัง นั่นไง ใส่ย่ามสะพายใช่ไหม มีหม้ออาคมไหม จะเอาไปใส่นกแสก <coughs> ต้องถามพี่เดชานะคะมีหม้ออาคมไหม <laughs> แล้วก็มีสายสิญจน์ด้วยค่ะของหลวงพ่อของหลวงปู่ศิลาเดี๋ยวก็จะมัด จะผูกข้อมือนะคะวันที่ ไปศาล FC จากลาวสวัสดีค่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปห้อย ต้องไปหากระเป๋ามาใส่แล้วแหละเยอะ นะคะขอบพระคุณมากคือครบเลยอ่ะคือได้ครบทุกอย่างเดี๋ยวนี้เอาไปใส่กรอบนะคะอันนี้จะห้อยคอแล้วก็ช่วงนี้อ้อก็ คล้องท้าวเวสสุวรรณนะคะ กันทุกอย่าง <laughs> กันเพื่อนหักหลัง อันนี้พี่เดพูดนะ คุดนี่เอาไปจัดการกับลูกพญานาคไม่หรอก เขาไม่ได้เป็นพญานาคค่ะ เขาเป็นคนธรรมดา เขาเป็นคนธรรมดาค่ะ นะคะ ขนมเปี๊ยะอร่อยค่ะขนมเปี๊ยะอร่อยมากแล้วก็ขนมสาลี่ก็อร่อยค่ะ เราให้1เส้น3องค์ผมอยู่ในไลน์เชื่อมจิตมีแต่เรื่องเพี้ยนๆทุกคนต้องไปสัมผัสเองเนาะเราไม่กล่าวหาเขาเนาะ ต้องไปสัมผัสเองแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงแบบไหนนะคะองค์นี้สวยมาก อันนี้อ้ออ่านไม่ออกวัดอะไร ไกลมากเลย มองไม่เห็น แต่งหน้าเก่งไม่ค่ะเอาแต่งหน้าธรรมดาเลยค่ะไม่เก่งไม่อะไรดูตายังเขียนไม่เท่ากันเลย พญาครุฑสวยมากค่ะเดี๋ยวให้ดูพญาครุฑ นี่สวยนะ สวยไหมคะ หลวงพ่อวราอ๋ออันนี้ของหลวงพ่อวราใช่ไหมคะ ของพี่เดียเดี๋ยวจะเอาไปเลี่ยมกรอบขึ้นคออยู่ค่ะ สวยมาก อ๋อเพิ่งไลฟ์ค่ะอันนี้ของพี่เดียนะคะ เอาไปขึ้นกรอบแต่คงไม่ขึ้นกรอบทองหรอกไม่มีตังค์เพราะอ้อก็ไม่มีทองใส่511รายงานตัว พระไพรีพินาศ พระไพรีพิฆาต <laughs> พระไพรีพินาศ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงได้ไหมดิ ไม่ได้กลัวนะ คือผู้หลักผู้ใหญ่เอาสิ่งที่เป็นสิริมงคลมาให้เราก็ควรจะรับไว้ถูกไหมคะสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เราก็เป็นของที่เป็นสิริมงคลทั้งนั้นมันไม่ใช่ความกลัวหรือไม่กลัวอะไร อ้อถามว่ามีคนให้พระคุณมาคุณจะโยนทิ้งหรอ อันนี้คุณคิดไปไกลหรือเปล่าคะ ถ้ากลัวก็คงไม่มานั่งตรงนี้หรอกเอาจริงๆ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอ้อใส่มาตั้งแต่ยังไม่มีผัวค่ะ และอันเนี้ยเอากลับมาบูชาอีกองค์เก่าอ้อหายไปนะคะองค์เก่าอ้อหายไปอ้อไปบูชาที่วัด จุฬามณีมาหลายเดือนแล้วแต่ไม่ได้เอาขึ้นคอสักที คือถ้าคนอื่นคล้องถ้าคนอื่นมีเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าดิฉันมีเมื่อไหร่เนี่ยเป็นปัญหาตลอดเลย อย่าคิดมากค่ะไม่ต้องคิดมากแทนดิฉัน นะคะ เขาไม่ได้เอาของไม่ดีมาให้ เขานำสิ่งสิริมงคลมาให้เรานั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ถูกไหมคะ คุณไม่เชื่อคุณก็ไม่ต้องดูหรือไม่ต้องเสพสื่อหรือไม่ต้องอะไรไงคะ คุณก็ยังมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะเหมือนกันนั่นแหละค่ะ อันนี้คนเขาเอามาให้เราอ่ะ ให้ฉันทำอะไรคะไปกราบตีนเด็ก8 ขวบเหรอคะถามหน่อย ฮะถึงจะดูเป็นสิริมงคลเหรอคะ ดู เลอะเทอะ ราคาพุ่งอันนี้บูชามาจากวัดเลยค่ะวัดจุฬามณีนะคะซึ่งเมื่อก่อนอ้อเคยอยู่จังหวัดสมุทรสงครามซึ่งเมื่อก่อนอ้อมีอยู่2 องค์แล้วองค์อ้อจะใส่ติดคอตลอดแล้วหายไปนานมาก เขาก็เลยไปบูชามาใหม่ค่ะแต่องค์นั้นเป็นองค์เก่าแก่ ถ้าตอนนี้ไปปล่อยต่อก็น่าจะได้หลายหมื่นแต่หายไปแล้วอันนั้นเลี่ยมกรอบทอง พระไพลีใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปหาร้านทำกรอบอ้อทำเป็นกรอบพลาสติกใส่อย่างเงี้ยอ้อชอบใส่กรอบพลาสติกเพราะว่าหนึ่งอ้อไม่ใส่ทองอ้อจะใส่เป็นพวกสแตนเลสหรือทองคำขาวอันนี้สร้อยทองคำขาวอ้อก็จะเลี่ยมเป็นกรอบใสๆเลยค่ะไม่ได้ใส่กรอบแบบอะไรเงี้ย คุณดุจดาวคุณเป็นอะไรมากไหมคะ ถ้าไม่ทราบอะไรก็อย่าเพิ่งพูดเนาะ มีเรื่องพูดแค่นี้ใช่ไหมอ๋อเปลี่ยนเรื่องใหม่แล้ว อ๋อเปลี่ยนเรื่องใหม่แล้ว ขอให้คุณโชคดีนะคะอย่าเจอเพื่อนหักหลังล่ะ ตัวนั้นหายเลยค่ะหายไปทั้งสร้อยทองทั้งอะไรเลยค่ะ หายไปเลยกรอบทองด้วยหายไปนานแล้วอันนี้ลูกอมนะคะ อันนี้ลูกอมของ อะไรอ่ะ วัด อ่านไม่มองไม่เห็นจริงๆ อ๋อไม่อ๋อไม่ค่อยทำแพงหรอกค่ะ วัดทุ่งมะขามหย่องอ่ะวัดโพอะไรอ่านไม่ออก มองไม่เห็น <coughs> ดุดดาวดุดดาวใจเย็นนะดุดดาวนะ วันนี้มีหน้ามีตาด้วยนะมีชื่อด้วยมีนามสกุลด้วยนะอันนี้ลูกอมนะคะอ้ำเข้าไป <laughs> ตัวไม่ใช่ ไม่ทิ้งค่ะไม่ทิ้งนะคะจอนนี่ก็ยังเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะคะที่มาทำเรื่องนี้ วันนี้เป็นวันดีเนาะ ธรรมดาแหละค่ะ วันพระใหญ่วันโกนวันพระใหญ่อะไรเงี้ยสัมภเวสีก็จะออกมาเล่ร่อนเยอะเนาะ ขอบคุณคุณมานพค่ะเพิ่งมาได้สักพักหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะเราทำบุญมาแล้วเราก็ต้องทำทานด้วยนะคะ การที่อ้อไปแจกของเนี่ยมันเป็นการสร้างภาพตรงไหนใครก็ทำได้หมดแหละ ฮะ มาสร้างภาพอะไร ส่งนางพญาไปให้ค่ะจะได้แคล้วคลาดมาเอามา การที่เราไปทำบุญทำทานมันไม่ได้เป็นการสร้างภาพหรอกทุกวันนี้มันมีโซเชียลมีเดียใครอยากลงรูปก็ลงสิ คุณอยากปิดทองหลังพระก็เรื่องของคุณสิ อันนี้กูปิดข้างหน้าทำไมอ่ะเดือดร้อนอะไร ไม่คิดจะทำอะไรช่วยใครก็อย่าทำตัวเป็น ความคิดอับ ประเทศไทยเนี่ยนะคะระบบสวัสดิการของรัฐเนี่ยมันไม่ได้ดีมันก็เลยมีคนเร่ร่อนอดอยากเยอะ เดี๋ยวพี่ส่งตะกร้อก๋วยเตี๋ยวไปให้อ้อเอาไปครอบปากพวกเชื่อมจิตใช่ไหมคะพี่นี มันไม่จำเป็นต้องสร้างภาพหรอกถ้าคุณมีจิตสำนึกอยากจะทำช่วยคนน่ะ ดิฉันจะเอาลงโซเชียลดิฉันน่ะ มันหนักกระบาลคุณเหรอคะ ร้อนรนทำไม ฮะ ร้อนรนเหรอ อันนี้ก็ช่องดิฉันเดือดร้อนอะไร ช่องมึงเหรอคะ อีดุดดาว แหม เดี๋ยวส่งพญาครุฑไปจิกหัวมึงเลย เอาพี่เดียเขาก็เอาไปสิคะดิฉันก็เอาขนมเอาอะไรไปเขาไปรวมกันจ้า เสลอไหมเนี่ยเป็นอะไรมากหรือเปล่า ฮะ โอ้ไม่รู้เรื่อง เขาไปรวมกันวันนี้เป็น10-20 คนเขาเอาของไปรวมกันจ้าหญิงเป็นอะไรมากไหมคะ เป็นอะไรมากไหม ปวดแสบปวดร้อนเหรอ ไม่อ่านเหรอคะที่ดิฉันลงโพสต์ไม่อ่านเหรอคะหรือขอให้ได้เข้ามากัด เขาร่วมกันทำทานค่ะ แล้วคือสิเงาเนาะสู ซึ่งเขาบ่ได้ไล่สดเดี๋ยวเขาบ่ได้มีเวลาไปอวยกันเขาเลยเข้ามากัดเฮา ทนายเดชามาบอกว่าอย่าไปให้ค่ามันอย่าไปตอบโต้โอเคค่ะ อ่ะไปผ่านไปนะคะขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ที่ไปร่วมทำกิจกรรมดีๆนะคะในการทำทานนะคะพวกเราคุยกันว่า1เดือนเราจะทำ1ครั้งในการไปช่วยเหลือผู้คนมันอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยนะคะที่เราอาจจะไปแบ่งปันนะคะเราไม่ได้มีมากหรอกแต่คนนึงก็ร่วมกันทำใครซื้อน้ำมาใครซื้อขนมมาใครซื้อข้าวมา มารวบรวมกันนะคะเพื่อเอาไว้ แจกคนที่เขาอดอยากคนที่เขาไม่มีที่อยู่อาศัยคนที่เขาตกงานนะคะวันที่เขาไม่มีเงินสักบาทหนึ่งจะกินข้าวเราเข้าใจสถานการณ์ตรงนั้นเพราะเราเคยผ่านมาแล้วนะคะเดือนนึงก็เลยคุยกับพี่เดียว่าเดี๋ยวเราจะทำสักเดือนละครั้งเนาะพี่เดี๋ยวเดือนกันยานะคะก็จะไปทำ ไปช่วยพี่ที่อยู่ลพบุรีนะคะ งานอะไรนะศพไร้ญาตินะคะ ขนาดทำทานและสัมภเวสีก็ยังมา เขาไม่ได้รับไงไม่ได้ทำให้โดยตรง เดี๋ยวต้องอุทิศให้คุณดุจดาวต่างหากเนาะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะมี ตุ๊กตานะคะ จะมีตุ๊กตาถักแบบนี้เป็นน้องหมีเนยนะคะ ซึ่งเป็น FC เรานี่แหละที่เขาพิการเขาเนี่ยทำไว้จำหน่ายอ้อก็เลยสั่งเขามา20ตัวนะคะ เดี๋ยวจะเอามาขายในนี้เพื่อจะได้ช่วยเหลือFC เรานะคะ ที่ เขาพิการ คือเขาไปทำงานนอกบ้านไม่ได้ เขาก็เอางานฝีมือที่เขามีเนี่ยทำแบบนี้ขายนะคะไอตัวที่อ้อใช้เนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวจะมีคอลเลกชัน แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยงานถัก อันนี้น้องหมีเนยใส่ชุดกระโปรง เดี๋ยวจะมีน้องหมีเนยใส่ชุดหลากหลายชุดนะคะ อันนี้อ้อช่วยเขานะ อ้อช่วยเขาตัวหนึ่งก็200 250ไม่เกินนี้นะคะ พร้อมเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวอ้อจะมีมาแค่20ตัวแต่ว่าให้เวลาพี่เขาทำหน่อย เพราะว่า พี่เขาทำคนเดียวนะคะ น่ารักไหมล่ะ อะไรที่เราช่วยกันได้เราก็ช่วยกันนะคะ เพราะว่า ใช่ค่ะ บางที่ขายนะคะ350เดี๋ยวอ้อดูก่อนว่าพี่เขาเนี่ยจะคิดราคาเท่าไหร่ แล้วก็เราจะขาย แบ่งปันกันได้เท่าไหร่นะคะ แต่อ้อถือว่าไม่แพงนะ300ก็ยังไม่แพงค่ะ เป็นเซตแบบนี้เลย เป็นน้องหมีเนย เดี๋ยวจะมีชุดเอี๊ยม ชุดล็อกสตาร์นะคะ ไม่รู้สิ เรารู้สึกว่าเราอุดหนุนงานฝีมือของคนที่เขาด้อยโอกาสดีกว่านะคะลาบูบูอ้อก็มีค่ะ แต่ว่าอ้อมองว่าตัวนี้น่ารักนะคะ น่ารักกว่าลาบูบูด้วย ขอเหมาอ้อสั่งไว้20ตัวค่ะ จะมีหลากหลายคอลเลกชันของน้องหมีเนยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราของมาก่อนอ้อสั่งไปแล้ว เหมา20ตัวเลยเหรอคะ คุณพี่350ใช่ค่ะ ประมาณนี้ พี่ทักหลังไมค์ออกมาเลยค่ะพี่ขา ถ้าจะเหมานะ350เป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ มีสายคล้องให้ด้วย แบ่งให้2ตัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวอ้อสั่งเพิ่มแต่ขอเวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวอ้อสั่งพี่เขาเพิ่ม หนูจอง โอเค ให้เวลาพี่เขาถักนิดนึง มีหลายคนที่น่ารักไหมล่ะ นี่ต้องมีกระเป๋าเหมือนฉันด้วยนะ เธอต้องให้กระเป๋าเหมือนฉันด้วย ไม่งั้นมันไม่เข้า เชื่อไหมวันนี้เดินไปไหนมีแต่คนว่าน่ารัก เห็นไหม น่ารักไหม นี่เห็นไหม เวลาเราสะพายไปไหนก็ น้องหมีเนย เห็นไหม น่ารัก เห็นไหมคะ เห็นไหม น่ารัก เห็นไหม เหมา20ตัวได้ค่ะ คุณออฟขอบคุณมากค่ะ แต่ขอเวลาพี่เขาทำหน่อยนะคะ ไม่ใครสนใจสั่งจองค่ะ งานฝีมือต้องให้เวลานิดนึง โอเคไหม ข้างเทคนิคภูพาน อ๋อ ร้านอาหารตามสั่ง ได้ค่ะ จองทักหลังไมค์นะ เดี๋ยวทักบ้านเขียวดีกว่า ทักบ้านเขียว เปิด pre-order ค่ะต้องทำต้องสั่งทำค่ะ อันนี้น้องเขาแถมมาให้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคอลเลกชันแบบใส่เสื้อผ้าอ้อต้องสั่งว่าเฉพาะหมีเนยอย่างเดียว <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะคะอันนี้เป็นคนพิการที่เขาไม่ได้นั่งกินนอนกินนะคะ350 บาทค่ะรวมส่งเรียบร้อยเลย2ตัวใช่ไหมคะ เอาหมีเนยใส่ชุดเป็นหนึ่ง คืออ้อทำเฉพาะเป็นหมีเนยค่ะแล้วก็มีเสื้อผ้าหลายแบบอ้อจะมีเอี้ยม บ้านเขียวคือ บ้านเขียวคือบ้านเขียวนะ ไร <laughs> น่ารักไหมล่ะแต่เธอต้องมีกระเป๋าด้วยนะเธอต้องมีกระเป๋าแบบฉันด้วยเธอจะได้เหมาะ เขาจะมีไอ้ตัวนี้ให้ด้วยค่ะ เรียบร้อย บ้านเขียวนะไม่นะอยากให้พูดตรงๆไหมล่ะ เดี๋ยว บ้านเขียวเดี๋ยวอ้อจะต้องไปนั่งข้างนอกดูสิข้างนอกเขาเก็บโต๊ะเก็บอะไรหรือยังมุมฉันมันอยู่ข้างนอก แป๊บหนึ่งนะให้ยีบอกกระเป๋านี่ เก็บโต๊ะยังอ่ะ เก็บยังเอาโอเค มา ฉันจะไปนั่งข้างนอกแล้ว ข้างนอกมันมีไอดี บ้านเขียวขนาดนี้จากบ้านเขียวอยู่บ่ปะไง วันนี้เปลี่ยนสายดนตรีไม่ใช่ อันนี้อ้อทำให้ คนพิการนะคะ อ้อคิดว่าเจ้าของเขาคงไม่ใจดำขนาดที่ไม่ให้ทำอ้อเห็นคนทำเยอะนะ อันนี้ช่วยเหลือคนพิการนะคะ ของ FC เรานี่แหละที่เขาแบบ ขอโทษนะแป๊บนึงถือก่อน อ่ะ เอาที่วางมาให้แม่หน่อยแป๊บนึงเด้อ เซาเล่นไปเล่นในห้อง ไปเล่นในห้อง บ้านเขียวอยู่นี่ไปเอาไฟมาให้แม่หน่อยลูก ไปเอาไฟมาให้แม่หน่อย บ้านเขียวอยู่นี่ค่ะ อันนี้ตัวใหญ่ โอ้กว่าจะทำได้แต่ละตัวค่ะ ซื้อกระเป๋า แถมหมีแต่หมียังไม่ได้ตอนนี้นะ โอ้ซื้อกระเป๋าแถมหมีกำไรกับมืดละค่ะกระเป๋าแถมหมี <laughs> นาฬิกาอะโอ้ยเรือนนี้ยังไม่ปล่อย เธอกับพี่ลึกลายกระเป๋ากำไรไปละ200บเรือแล้วล่ะ มี350ค่ะ พี่กี้พี่ออฟเหมาใช่ไหมพี่ออฟทักมาบ้านเขียวพี่ออฟเหมา20ตัวเลยเหรอ อ๋อต้องสั่งเพิ่มแล้วแหละ กระเป๋ามีค่ะ เอาแบบไหนดีคะ
ไหน
ยิงไปกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าเอายิงมาขายของ
ไม่
เอา
คนใจยังคง
ขายคู่กันมันก็เหมือนกันไหมล่ะ1790กับ350ไปแจกทานที่ สนามหลวงมาค่ะ
อืม เขาสนใจตุ๊กตา
ก็คุยเลย
เท่าไหร่
แต่ต้องรอนะตัวละ350
น่ารักจังเลย
โอ้โห
ไม่เห็นเลยยัง รอของกี่วัน อืม รอของกี่วัน
รอนานอยู่ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ พี่เขาต้องรับแต่ของอ้อคนเดียว
เป็นสินค้าจากใครนะ
จากแฟนคลับนี่แหละเขาเป็นคนพิการ ออเดอร์เตอร์ออกกล้องหน่อยอ๋อ
ที่เป็นคนพิการ
ใช่
ถักออเดอร์ต่อออเดอร์เนาะ
ใช่ค่ะ น้องหมี เอาตัวสีน้ำตาล
พี่จุ๊บค่ะ นี่คืออะไรเหรอ
ฮะ
นี่คือใครพี่จุ๊บคือใคร
คือใคร พี่จุ๊บคือใคร
คือ
อันนี้เขาคือใคร
พี่จุ๊บค่ะแล้วก็ส่งรูปหมีน้ำตาล
ไม่เขาจะขายเหรอหรือยังไง คนทำดีใจแน่นอนใช่ค่ะเอาบอกพี่เขาแล้ว ทักบ้านเขียวมาเลยค่ะใครจะจองแต่ต้องรอนะ อ๋อบอกก่อนว่าต้องรอนะคะ ได้เลยพี่เขาบอกว่าได้เลย เดี๋ยวอ้อจะสั่งมา50ตัวพอ20ตัวเมื่อกี้คนเหมาแล้วช่วยกันค่ะพี่เขาไปทำงานนอกบ้านไม่ได้พี่เขาต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็เป็นคนพิการ100ตัวก็หมดอ่ะ แต่ต้องเร็วนะ <laughs> ขอ50ตัวก่อนแล้วกันรอบแรก
<coughs> อันนี้คือจองนี่คือโอนเลยด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราต้องโอนเงินไปให้เขา เดี๋ยว เราต้องโอนมาจำให้เขาก่อน ตัว B มองไม่เห็น
จริง ไปดูเสื้อตรงมุมเลยสีกรมมีเบอร์ L ไหม
เสื้อยังเหลือนะ กระเป๋ายังมีนะคะมี2แบบ
เบอร์อะไรนะ
เบอร์ L
สองเหรอ
เบอร์ L <laughs> เนี่ยกระเป๋าเนี่ยนะไอหมีเนี่ยพายได้สองแบบเลยค่ะน่ารักนะคะอันนี้ก็พายได้เนี่ยมันมีตัวนี้นะคะเขาจะมีตัวให้เราแบบแกะอย่างนี้เลยเอาแบตมืดอีกแล้ว
แบตหมด
ช่วยพี่